พี่ครับช่วยทำท่าพุ่งหลังที่เป็นท่าลงโทษของทหารเกณฑ์ให้ผมดูหนะครับ สิ่งที่น้อง เอ ไอ พูดมาเนี่ย เป็นสิ่งที่ทหารเกณฑ์ทุกคนไม่อยากได้ยินครับ แล้วปกติเนี่ยพี่ไม่ได้ทำท่านี้มา ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วครับ และท่าพุ่งหลังเขาทำกันแบบนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและท่าลงโทษยอดฮิตอีกท่าท่าแทงปลาไหลครับ ซึ่งเขาทำกันแบบนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและต้องขอบคุณน้อง เอ ไอ นะครับ ที่ทำให้พี่เนี่ยได้ออกกำลังกายในรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีเลยครับ และปกติพี่จะมีไลฟ์สดทุกวันใน TikTok ตอนสามทุ่มนะครับ และสุดท้ายพี่ขอให้น้อง เอ ไอ เนี่ยมีความสุขกับท่าพุ่งหลังนะครับ